เพื่อนเนี่ยค่ะเอายามากินเพื่อให้มีพลังทางเพศนะคะ ก็เลยรับประทานเข้าไป
ค่ะ
คือกินไปครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็จะมีกิจกรรมทางเพศเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนะคะ หลังจากนั้นนะคุณหมอเขารู้สึกว่าเขาปวดตรง เอ่อ ท่อปัสสาวะ ปัสสาวะไม่ออกนะคะ รวมไปถึงพอนานวันเข้าเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นวันสองวันเนี่ย ก็รู้สึกเหมือนว่าอัณฑะนี่บวมด้วยนะคะ แต่อาการนำมาเนี่ย พอมีเซ็กหลายๆครั้งติดๆกันเนี่ยก็คือว่าปัสสาวะไม่ออก
อืม
แล้วก็รู้สึกเจ็บปวดด้วยนะคะ เขาเลยบอกว่าแบบนี้เนี่ยจะอันตรายไหม
จริง ๆ แล้วถามว่าถ้า คือเรา ด้วยความที่เราไม่รู้เนาะว่าในเรื่องของตัวยาหรืออะไรสมุนไพรอะไรที่แบบเพิ่มพลังทางเพศอะไรคือตัวไหนนะคะ ก็เลยจะตอบไม่ได้ว่าผลข้างเคียงของมันนะคะจะมีอะไรบ้างนะคะเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเบื้องต้นก็คือโอเค ถ้าสมมุติว่าเรากินยาตัวนี้แล้วเนี่ย แล้วเราสามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้ สี่ถึงห้า ครั้งต่อเนื่องกันนะคะ จริงๆมันก็ไม่ผิดปกตินะคะ
ค่ะ
จริงๆคนเราสามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์หรือว่าผู้ชายเนี่ยสามารถที่จะเสร็จนะคะได้มากกว่าหนึ่งครั้งอยู่แล้วนะคะนะคะ
อา
ในแต่ละ ในแต่ละช่วงเวลาเนาะ
ค่ะ
อย่างแบบหนึ่งคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราหลังจากที่มี เอ่อ กิจกรรมทางเพศแล้วรู้สึกว่าเออมันมีแสบ แสบขัดลำกล้องใช่ไหมคะ มีปัสสาวะแสบขัดเนาะ
ค่ะ
หรือว่ามีในเรื่องของอัณฑะบวมด้วยเนี่ย เราต้องไปหาก่อนว่ามันเป็นการติดเชื้อหรือเปล่า
ค่ะ
อ่า ถ้าสมมติว่าเป็นการติดเชื้อใช่ไหมคะ คุณหมอเขาก็จะทำโดยการโอเคอาจจะตรวจนะ ตรวจปัสสาวะใช่ไหมคะ หรือว่าตรวจ
อืม
ร่างกายตรงบริเวณอัณฑะของเรานะ ถ้ามาดูลักษณะเหมือนมีการติดเชื้อเนี่ยนะคะ ก็จะต้องให้ยารักษานะคะ ให้ยาฆ่าเชื้อนะคะไปนะคะ
อืม
ส่วนจะเป็นจากตัวสมุนไพรหรือยาที่ทานไหม
ค่ะค่ะ
อันนี้ตอบไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่า เอ่อได้รับตัวไหนไปเนาะ
<chuckles>
ก็ ก็อาจแนะนำให้เลี่ยงนะคะ จริงๆ คือถามว่าในเรื่องของยาเพิ่ม เอ่อ พลังทางเพศอะไรพวกนี้นะ จริงๆ ถ้ามันเป็นยาจริงๆอะค่ะ ก็คือต้องจ่ายภายใต้คุณหมอ
อืม
เป็นผู้จ่ายให้เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าคือมันช่วยได้จริง มันช่วยให้เหมือนแบบ เออ แข็งได้นานขึ้น อึดขึ้นนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้เพิ่มในเรื่องของความต้องการทางเพศนะ ถ้าเป็นยาตัวนี้นะคะ แต่ว่าก็ต้องจ่ายภายในภายใต้ความดูแลของแพทย์ค่ะ
อืม
แล้วก็คุณหมอเขาจะมีการวินิจฉัยค่ะว่า เอ่อ มีข้อห้ามอะไรหรือเปล่านะคะ ในการที่จะให้ทานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีวิธีการทานค่ะ คือถ้าเป็นขนาดน้อยๆนะคะ ก็อาจจะทานทุกวันได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นขนาดที่ปริมาณมิลลิกรัมมันเยอะหน่อยเนี่ย อาจจะทานก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์ ส่วนถ้าเป็นตัวอื่นที่ไม่ได้มี
ค่ะ
ไม่ได้เป็นยาหรือว่าไม่ได้มีแบบข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ชัดเจนเนี่ย อันนี้ก็คงจะมีขายกันเยอะค่ะ แต่ว่าไม่ได้แนะนำให้ทานแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นยาอะไร
อืม
แล้วผลข้างเคียงเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าให้คำแนะนำก็ถ้าทานแล้วมันมีอาการทุกครั้งเลยค่ะ
ค่ะ
ก็หยุดไปเถอะเนาะ เพราะเราไม่รู้จริงๆว่ามันคืออะไร
อืม
มันก็มีอาจจะมีผลเสียต่อร่างกายเรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles>
รักคืออะไร